ผมถึงแล้วนะครับพี่อยู่ที่โต๊ะกลางร้านใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวถ้าพี่ถึงแล้วทักมาหาผมได้เลยนะ
ใช่ละร้านนี้
เป็นไงแปะ ตรงปกไหม
เขาดูดีมากๆ
ว้าว
เออ <laughs> สวัสดีครับ
อ๋อไม่รับครับ
อะไรนะครับ
ก็นึกว่าลุงจะมาขายอะไร
ลุง เออ คือ <laughs> ผมคือคนที่ นัดมาเจอไงครับผมพอครับ
พอล ต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
คืออะไรครับ
ก็โปรไฟล์อะดิ ต้องหลอกกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่โอเคเลยอะ
เดี๋ยวคือไม่ได้หลอกอะไรนะครับคือก็นัดกันมาเจอกันมาคุยกันมารู้จักกันไงครับ
ไม่เดทกับคนแก่ครับ
<laughs> แล้วนางเดินออกไปเลยเหรอ
เออดิ ทำอย่างกับกูเนี่ยจะไปขายประกันหรือว่าไปก่ออาชญากรรมงั้นน่ะ นี่ คิดแล้วยังรู้สึกแย่อยู่เลยอ่ะ
นี่ แค่คนแรกลองไปอีกสิวะมีตั้งเยอะตั้งแยะไป
นี่ไม่ได้เลือกเองด้วยนะหลานจัดให้ เอาจริงนะ ก็ไม่ได้อยากชอบใครหรอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ยังฝังใจรักแรกอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ก็ ตอนนี้เขาโสด
ก็บอกเขาไปเลยสิว่าจะมีอะไรเสียวะพอเลย
บ้าเหรอ กูกลัว
กลัวอะไร มีอะไรต้องเสียอีกเสียมากี่ปีแล้วพลฮะ กินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลย กินให้เมาจะได้กล้ากล้า คนเราเนี่ยไม่มีอะไรพังได้2 ครั้งใน1 วันหรอก กินค่ะกินค่ะกินค่ะ
เมธี ครับพี่